ค่ะสวัสดีเพื่อนๆ Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ วันนี้แพรวมารับคำท้าน้องโบวงแงะนะคะ เดี๋ยวมาดูของกัน นี่น้ำแข็ง เออ ใส่น้ำด้วย อ่ะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ นี่ น้ำใส่ก่อน อันนี้เขาเรียกว่าไอบัคเก็ตนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำก็ ช่วยกันบริจาคให้กับโรงพยาบาลจุฬาสำหรับผู้ที่เป็นผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะ เอาละนะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าแพรจะท้าใครต่อ แพรฟินซูเปอร์แมนค่ะ น้องแพรนะคะรับคำท้าแล้วจากน้องโบวงแงนะคะ แพรขอท้าต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็ขอท้าสมาชิกวงฟินซูเปอร์แบนด์ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอท้าพี่ไก่อัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่อาร์มอานนท์ทองละเอียดแล้วก็ทีมแดนเซอร์เก่าจาก บี เอ็น ดี นะคะ